สวัสดีครับสวัสดีครับครับกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตรเพื่อเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันของประเทศนะครับหรือกองทุน FTA วันนี้เราก็ได้ลงพื้นที่นะครับที่จังหวัดระนองอำเภอกระบุรีมาที่กลุ่มเกษตรกรทำสวนจอปรอนะครับออยากจะให้ทุกท่านนะครับแนะนำตัวนะครับเชิญท่านแรกก่อนนะครับครับผมรองประธานของกลุ่มจอปรอทำสวนกาแฟที่จังหวัดระนองครับ ครับผมนายรักปัดเล็กกรรมการกลุ่มจำสวนเจ้าบรอครับคร,ร,รับผู้กำกับสมคิดฮกเลี่ยมจำสวนเจ้าบารรอครับอธิการวงสนรัฐค่ะผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสองค่ะสัตว์ไิทยโนทองค่ะนักวิชาการสากลชำนาญการค่ะนรุมวนดิธิพัฒน์ค่ะนักวิชาการสากลปฏิบัติการค่ะ คาเทกาเลือไกลค่ะนักวิชาการสากลครับหลังจากที่ได้พูดคุยนะครับจากทางเจ้าหน้าที่จากสํานักงานสากลจังหวัดระนองนะครับก็พบว่ากลุ่มเกษตรกรเนี่ยก็มีความตั้งมั่นตั้งใจนะครับที่จะหาเงินนะครับมาใช้คืนกองทุนที่ได้กู้ยืมไปพัฒนาศักยาผ้าครับโดยแหล่งรายได้หลักมาจากตรงไหนรายได้หลักของเราก็คือมาจากการติดตามนี้70%แล้วก็ธุรกิจจัดหาปุ๋ย30%ครับผมและปี2 5 6 7นะครับกลุ่มเกษตรกร ทาส่วนจปลเนี่ยครับก็ได้ชําระหนี้กับทางกองทุนแล้ว35,000บาทนะครับซึ่งเปไปตามแผนการชําระเงินของกองทุน FTA และเหลืออีกเปีเท่านั้นยอดเงินประมาณ3 0 0 0 0นบาทก็จะชําระหมดครบถ้วนครับผมในนามของกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคเกษตรสํานักงานเศรษฐกิจการเกษตรน,นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่จากสกลจังหวัดละนองแล้วก็พี่พเกษตรกร ทำสวนกาแฟจอบป,ปลอนะครับให้มีแรงกายแรงใจนะครับแล้วก็มีเงินมาคืนกองทุนแล้วก็พัฒนาศักยภาพการผลิตต่อไปนะครับทางสำนังกงานสกลจังหวัดก็ในใน,ในฐานะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมก็ในการติดตามเข้ามาแนะนําส่งเสริมร่วมด้วยกับกรรมการนะคะในการเพื่อให้กลุ่มทำดําเนินธุรกิจเพื่อให้สามารถชำระนี่กองทุน FTA ได้แล้วก็ ปีหน้าก็มีแผนจะดําเนินการธุรกิจเพื่อผลิตกาแฟก็หวังว่าปีหน้ากลุ่มก็จะสามารถผลิตกาแฟที่มีคุณภาพสุด <ไป S 1> ท้ายนี้นะครับก็ขอฝากกาแฟอันดามันนะครับที่ผลิตโดยกลุ่มเกษตรกรทำสวนจอปลอนะครับของจังหวัดระนองด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ